ทับถมกันแท้เนาะ มียังเก่าเนี่ย แต่แน่นอนเป็นออกก่อน ไม่กุ้ง
ตาบหัน
ตามหัน
อืม
ตามหัน เหมาะ
จะกายกุ้มกุ้ม
ไปตัวหมานี่ของไปอย่างเดียว
ก็แม่น่ะคุณมานี่
แก้มแบงเลยกัน
แบ่งแต่รถน้องได้กะ
เดี๋ยวไปคุ้มก่อน
น้อย
เอาไว้ เจ็ด
มันตามโมเขาออนเขาเป็นออน
ปวกแก้ว มาเดี๋ยวนี้ลูกเต้าเข้าแป้ง ก็ได้ ได้มา
ได้แล้วได้แล้ว
หอมมาคารวะ
กุ้งล่ะ
ขอเจ้าปอกปวดฝายมีจบมีลาบเด้อ ปอเด้อ ลูกก็ร้องมาเหมือนละมาได้ถูก
มาได้
ได้ถูกหวย ว่าที่นั่นมันออกพุ่นนะ
ว่า
โอ้พี่เกิน
แล้วมันจะทำแต่ไหวเลย
เอาออกก่อนก็
อืม ตายแล้วไปไอ้เฮง ตายแล้วได้ได้สิบบาทไป
เออวันที่หนึ่งนี่นะ ขอฉันจัก
นี่ด้วยกันนะ
ไปใครดีเนอะ
ไอ้ เนี่ย
นะ
ตาไปตาตายแล้วนี่ ลุงจุ
นับตั้งนี้นี่กันนี่
พุทธเจ้ากันเนาะหมอเลี้ยงที่พี่
ว่าเนาะ
นี่เหล็กไงครับ
เจ็ด
เอาลุงเลยไง
เจ็ดห้า เจ็ดห้าสาม
เจ็ด เจ็ดศูนย์สี่ห้า
นี่นะ
เลย
นี่
หนึ่งศูนย์ศูนย์กับหนึ่งศูนย์ศูนย์นั่นเนาะ
สามศูนย์จ้ะ
นี่เขานับนับหยอก อืมปะปูจอมท้องจือเพิ่น
พูดจบ
จอมก็คือจอมปัวกันเนาะจอมจอมปัวท้องเนาะ ครับศูนย์ศูนย์
นั่นแหละ
ที่เราเป็นหนึ่งศูนย์
หนึ่งตั้งหน้าศูนย์ศูนย์
อันที่ของไม่อยาก
หันชัดเจนแล้วนี่ แล้วลำยอดนี่ตีเป็นแตงออกนี่
คือมันหนึ่ง
เออใจนี่นับตัวนี้กัน
แตงหยอดออกมา
หนึ่งสองสามเนี่ย สี่ห้าหกเจ็ดอ่ะเจ็ดห้าสามอ่ะเนี่ย
ก็ต้องเซ็นรถกัน ห้าง
มาทำร้ายมันถึงบอกปล่อยมัน
ทีนี้เป็นเด็กห้างก็วงเลย
สร้างกุ้งหลังคา หันในห้องหลุมปวกหลวงกุ้งหลังคาอ๋อ อ๋ออยู่บ้านป่าไม้ครับบ้านป่าไม้บ้านห้วยเลิกบ้านป่าไม้ตำบลบ้านตูนครับอำเภอเมืองจังหวัดพะเยาเนาะบ้านเลขที่ห้าสิบสามครับตอนแรกก็มาหันเนาะครับเนาะเอารถจอดหันก็ที่นี่มัน
ครับ
น้อยๆเป็นออกก่อนหันอันเดียวเนาะ
ครับ
ทีนี้ก็โอ้อันอย่างเงี้ยดีงาม
ออกมาก่อนดิ
ก็เลยถอยรถออกมา เสียกับลุกจากตลาดมาตอนเจ้า ปรากฏว่ามีแหมอันอันนี้เนาะครับเนาะ คืนมาแหมก็โครงงามก็ยังใครนี่ใครหานใครอย่างนี้ ผมก็เลยเออออกนี่ก็อยู่นี่เถอะตอนนี้มาไปถามเบิ่นเบิ่นก็ว่าคนทั้งหลายว่ามันดีแล้วออกทั้งบนหัวทุกเจ้าก็บอกว่าตักนะ ออกทางบนหัวดีแล้วดีที่สุดแล้ว เดี๋ยวมันออกบนหัวไปถามที่นั่งเจ้าพ่อเจ้าแม่ที่เพิ่นนั่งทรงมันว่า มันต้องขุดเพิ่นออกผมแล้วตั้งนี้ไปพ่อเพิ่นมาอยู่เพิ่นอยู่ก่อนตัวแล้ว คือเพิ่นอยู่นี่อ่ะ ผมก็เลยว่าเออเคยอู้ไปข้างแล้วผมว่าเออมันกุ้งหลังคาก็ถึงมันจะขุดออกแล้วอีกอะรูปร่างตอนแรกโอ้งามครับเหมือนกับเจดีย์เลยผมก็ว่าโอ้ บ่เหมือนพิษแปลกแตกต่างกับ จุ่มพวกทั่วๆไปผมไม่เคยหันหรอก โอ้ยงามมียอดครับมียอดขึ้นอันนี้เนี่ยครับแต่โอ้งามไม่เคยหันก็เลยเอาละไว้เนี่ยโอ้ยเป็นตีอัน อยู่เตียใส่เพิ่นก็ได้
ครับ
วันนี้แหละวันนี้ผมก็ว่าจะมีเนี่ยผมก็นับเอายอดเพิ่นเอานี่เพิ่นนะ
ครับ
ผมตีว่าเพิ่นแต่งข้างยอดนะ
ครับ
ผมว่าเจ็ดเจ็ดเจ็ดห้าสามอย่างเนี้ยครับ
เจ็ดห้าสาม
ครับ